สวัสดีครับ ผมอธิวัฒน์นะครับเซลบีนะครับจากอีซูซุเฮียบหงวนมิลเลอร์นะครับสาขาสำนักงานใหญ่นะครับตั้งอยู่สี่แยกบ้านตันนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานของหน้าจอในรถของ Isuzu Mu-x นะครับในรุ่น Ultimate วันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับ การใช้งานของ GPS นะครับว่ามีการใช้งานยังไงการค้นหายังไงครับการใช้ ว่าง่ายๆคือถ้ามีขับ Mu-x นี่ไม่มีหลงทางแน่นอนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ตัวนี้ในตัว Ultimate นะครับก็จะมีระบบนำทางก็คือ GPS นั่นเองหรือเป็นแผนที่นั่นเองนะครับเรากดตรงนี้ก็จะมีแผนที่ให้ลูกค้าได้เลือกใช้ก็คือเราสามารถดูได้เลยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ ไอ้นี้ก็จะเป็นที่อยู่ของสำนักงานเฮียบหงวนนะครับ สำนักงานใหญ่นะครับลูกค้าเนี่ยเราก็สามารถเปิดแผนที่ดูได้เลย หรือถ้าเราจะไปที่ไหนเราสามารถค้นหาได้ สะดวกมาก ตรงนี้แนะนำเนี่ยโชว์รูม Isuzu ลูกค้าสามารถเลือกเข้าสาขาที่ใกล้ตัวลูกค้าได้ในตอนนั้นเลยนะครับโดยการกดเข้าไป เนี่ยครับจะขึ้น list สาขามาให้หมดเลยว่าสาขาไหนใกล้ที่สุดนะครับที่เวลาเข้าศูนย์นะครับสมมุติเราจะไป เฮียบหงวนมิลเลอร์สาขากุมภาวานะครับเราก็สามารถกดเลือกนี้ได้เลยแล้วก็กดตรงธงนี้นะครับ มันก็จะแนะนำเส้นทางให้เราได้เลยนะครับเนี่ย สามารถ ตั้งแผนที่แล้วก็ขับรถไปตามเส้นทางที่ตั้งไว้ได้เลยนะครับ เราก็ขับไปตามเส้นสีเขียวนี่เลย ครับผม หรือถ้าเราอยากเปลี่ยนเส้นทางไปที่อื่นนะครับเราก็มาสามารถกดลบได้ตรงนี้ ตรงที่เราตั้งค้นหานะครับเราก็ลบแล้วก็ ตั้งค้นหาด้วยตัวเองนะครับค้นหาด้วยตัวเองหรือค้นหาจากชื่อก็ได้นะครับ ค้นหาจากชื่อ เราสามารถพิมพ์จังหวัดได้เลยนะครับสมมุติว่าเราจะไปหนองคาย นะครับเรากด enter มันก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับ หนองคาย จะเป็นหนองคายทางหลวงแผ่นดินก็จะขึ้น list มาให้หมดเลยนะครับ สมมติเราจะไป
สมมุติแล้วกันเนาะไปหนองคาย ดิวตี้ฟรี เราก็สามารถกดเส้นทาง ให้มันนำเราไปได้เลยนะครับเนี่ยแล้วเราก็สามารถกดตกลงแล้วก็มันก็จะนำทางเราไปได้เลยนะครับ สามารถกดพอเราเปลี่ยนเส้นทางก็ ลบออกได้ค้นหาใหม่ได้อะไรประมาณนี้ครับ นี่ประวัติการค้นหา บริเวณใกล้เคียงหรือว่าค้นหาบนแผนที่สามารถ จัดการได้สะดวกสบายนะครับ สำหรับการใช้ แผนที่ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเค ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำการใช้งานนะครับในตัว GPS นำทางนะครับในส่วนของ Mu-X ตัว Ultimate นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากทดลองขับหรือว่าอยากเยี่ยมชมรถจริงนะครับก็โทรติดต่อตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมเซลบีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ